ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ก็เจอกับนายอีกแล้วนะคะ ก็เห็นแล้วแหละเนาะ ก็เห็นแล้วแหละ <laughs> โอเค ก็ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่อง อีกแล้วทุกคนมาแล้วนะคะ ก็คือจากคลิปที่แล้วอ่ะทุกคนอาจจะเห็นไปแล้วนะคะว่า คลิปที่แล้วเนี่ยเราแกะ ยักษ์นะคะ น้องยักษ์กับน้องบาลาคณปตินะ วันนี้ จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวมาดูกัน มีใครจำได้ไหม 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 ว่าท้ายคลิปที่แล้วน่าบอกว่าอะไร มีใครจำได้ไหม ท้ายคลิปที่แล้วน่าบอกว่าเดี๋ยวน่าจะมาขออนุญาต เปิดอีกรอบนะคะ ซึ่งตอนนี้ของก็ได้มาถึงเราแล้ว ส่วนกล่องนี้เราจะเก็บไว้ก่อนเนาะมันมีอีก แต่เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกไปเป็นทีละอย่าง เราไม่อยากเอาทุกอย่างมารวมกันโอเคป่ะ มาเริ่ม คือจะบอกว่ามันจะเป็น reaction แรกจริงๆนะทุกคน เพราะว่าหน้าก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันน้องทั้งสองตัวนะคะ อ่ะสรุปจำได้ยัง สรุปจำได้กันหรือยังว่า ท้ายคลิปที่แล้วหน้าใบ้ไปว่าน้องสองตัวที่จะมาถึงคือตัวอะไรจำได้ยัง โอเค ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ ก็ฝากทุกคนหรือคนที่เคยดูเพิ่งเคยดูคลิปนี้คลิปแรกนะคะ ก็ฝากกลับไปดูคลิปแรกที่เราทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นไว้ให้ตรงนี้ดึงโอเคปะ มาวันนี้ที่เราจะแกะน้องนะคะ น้องชื่อ Wanonkiku นะคะในเซต Kikuranger ก็คือเหมือนกับน้องยักษ์กับน้องคาราบานาปติ ใครจำได้บ้างว่าน้องคาราปติคือตัวอะไร <laughs> พร้อมยัง พร้อมยัง นี่นาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะทุกคนก็คือแกะครั้งแรกพร้อมกับทุกคนเลยเหมือนกันนะ <gasps> อันนี้ก็เป็นผลงานชิ้นที่3นะคะของพี่บีเนาะ ก็คือ2ชิ้นแรกอะ่ะเราได้ present ไปแล้วก็คือน้องยักษ์นะคะกับน้องบาลาคณปตินะคะ อันนี้ สรุปรู้ยังเนี่ย ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกหน่อยเร็ว ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกคนที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปแรกหน่อยเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวอะไร ทุกคนเอาไม่ออก <laughs> เอาไม่ออกจริงจังมากเดี๋ยวก่อน รู้ยัง เห็นอย่างนี้รู้ยัง เห็นอย่างนี้รู้ยัง น้องคือ Wanonkiku โอเค โอเคมา ที่ดึงนะคะ วันนี้ที่เราจะแกะกันก็คือน้อง Wanonkiku สีขาวและสีดำจ้า โอเค จะบอกว่าเซตนี้งานเซตนี้นะคะ น้องก็มีความสูงทั้งหมดก็คือ 9 เซนนะทุกคน วัสดุก็คือเลชชิ่งเหมือนเดิมเลยเนาะ มีสีขาวกับสีดำนะคะ งานนี้เป็นงานที่ 3 แล้วนะของพี่พี เซตแรกเนี่ยคือน้องยักษ์ ทุกคนจำได้ไหมคะ ใครที่ยังไม่เคยไปดูคลิปแรกเดี๋ยวหน้าขึ้นรูปไปให้ตรงนี้ให้ดู ตึง อันนี้คือน้องยักษ์นะคะ ในเซต Kikuranger น้องเนี่ยจะชื่อ Yakkiku ส่วนตัวที่2เอาฝั่งนี้ก็แล้วกัน <laughs> ตึง <laughs> โอเคปะฝั่งนี้ก็คือน้องบาลาคณปติหรือว่าน้องช้างนะคะ ก็จะมี2สีเหมือนกัน ที่เขาจะทำทั้งหมด แบบละ2ตัว แบบละไม่ใช่แบบละ2ตัว แบบละ2สี โดยประมาณที่ทำ1เซตเนี่ยจะอยู่ที่140ตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดโดยประมาณ ซึ่งตัวเนี้ย พี่เขาก็จะเขียนมาให้เลยว่าเราได้ number เท่าไหร่เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นสีเป็น number ตัวทั้งหมดที่ทำทำกี่ตัว สีดำตัวนี้ทำทั้งหมด100ตัวนะคะ เราได้ตัวที่53นะคะ แล้วมาดูน้องสีขาวบ้างนะ อันนี้ของน้องสีขาวนะคะ ทำทั้งหมด140ตัว เราได้ตัวที่84นะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสีขาว โอเค มา เรามาลองแกะกันดีกว่านะทุกคน เพราะว่าหน้าก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน เพราะว่าก็เพิ่งออกจากกล่องอะเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น โอ๊ย ฉันเห็นอะไรแล้วแบบๆ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคำขอบคุณจากพี่พีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีลายเซ็นพี่พีอยู่ตรงนี้ โอเค เธอฉันเห็นอะไรแหละแบบๆ <laughs> น่ารักอีกแล้ว อันนี้ก็บอกตัวที่เราได้นะคะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมอ่ะ เป็นตัวที่53นะคะ แล้วก็มีลายเซ็นพี่พีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ อุ๊ย อันนี้น่ารัก ขอได้ไหมอ่ะ ทีมงานคะ ขอได้ไหมอันนี้ <laughs> เป็นสติกเกอร์นะคะ น้องน่ารักมาก แล้วก็อันนี้จะมีเข็มกราด น่ารักมากเวอร์ โอเค มา กันกระแทกเขาก็ยัง work เหมือนเดิมนะทุกคน โอ้ย เรามาดูพร้อมกันว่า เป็นยังไงนะคะ หนามาก ทุกคนดูการกระแทกดิ คือบอกเลยว่ามา ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะแบบแขนหัก ขาหัก หัวหลุด ตัวหักครึ่งอะไรเงี้ย ไม่ต้องคิดค่ะ มาดูกันกระแทก ทุกคนดูกัน การกระแทกเขาหนามากพี่ๆค่ะ เหลือกำไรไหมพี่ คือแรงมากอ่ะ มาแบบใหญ่มากๆ โอเคมา นี่คือข้างในค่ะทุกคน เห็นตัวน้องปะ หน้าออกมาให้ดู อุ้ยสีสวยอ่ะ ฉันยังไม่เห็นตัวเต็มเลยฉันเห็นแต่หัว ดูดิทุกคน น่าอยากให้ดูการกระแทกพี่พีใส่มาดู พี่พีเป็น โอ้โห บอกเลยว่างานนี้นะ น่าจะเหลือแบบตัวละ10 บาท จริง แล้วคืองานอ่ะ 1ทำเอง 2หาอุปกรณ์เอง 3ตากแดดเอง 4ทำทุกอย่างเองหมดในเนี้ย ก็คืองง โอ้โห พี่เหลือกำไรไหมหนูถามจริงๆอะ พี่เห็นคลิปนี้แล้วกรุณาตอบหนูด้วยนะคะ ว่าแบบเหลือไหมอะงงมากว่าเหลือหรือเปล่า เดี๋ยวให้ทุกคนดู ว่าในเซตมีอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะที่เราแกะออกมาจะเป็นน้อง Wanonkiku สีดำ น่ารักมากอะแกมันน่ารักมากเวอร์ น้องมีความมีเขี้ยวอะอยากให้ทุกคนเห็นนะเห็นปะ น่ารักมาก แล้วดูการลงสีเขาดิ อันนี้คือลงเองนะทุกคนลงเองทั้งตัวแล้วก็ลงทีละจุดนะคะ เห็นปะทุกคนเห็นเขี้ยวน้องปะ น่ารักมาก โอ้ยตายแล้ว ยึดนะคะทีมงาน ยึดค่ะ ไม่ใช่ อุ๊ยอันนี้ฉันก็เพิ่งเห็น น่าไม่แน่ใจว่าตัวเก่าของน้องบาราคณปติอ่ะจะเป็นคำนี้อยู่ข้างหลังหรือเปล่าก็เห็นปะ มีคำว่ายักษ์อยู่ข้างหลังนะคะ Yakkiku น้องก็จะมีแม่เหล็กเหมือนเดิมนะคะ ที่ใต้เท้าของน้องนะ เราก็เอามา จุ๊บกับตรงนี้ ได้แล้ว น่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะ วางน้องไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ขออนุญาตน้องไว้บนกล่องนะคะ นี่เห็นไหมนะทุกคนมันก็อยู่นะ อย่าว่าซีซัวเด้อ อย่าว่ามันโบมันเบ้เด้อ มันก็ไม่โบไม่เบ้เด้อ อ่ะ โอเค ต่อไปเรามาแกะสีขาวกันค่ะ เอาจริงๆปะตัวที่น่ารอคอยอ่ะ ก็คือสีขาว เพราะอยากรู้ว่าบางทีอ่ะทุกคนด้วยความที่แบบ มันเป็นเนื้อเรซิ่งเนาะ แล้วเวลาทำออกมา บางทีมันจะไม่ขาวแบบขาวอ่ะ ทุกคนเข้าใจคำนี้ปะมันจะไม่ได้ขาวแบบเป็นสีขาวอ่ะ มันจะเป็นขาวแบบ ขาวนวลๆขาวเหลืองๆออกเหลืองนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะรู้ว่าคอลเลกชันนี้ของพี่พีนั้นพี่พีจะทำออกมาได้ขาวขนาดไหน มาดูกันค่ะ โอ้ยตายร่วง อุ๊ย สีฐานไม่เหมือนกันหรอ สีฐานน้องสีขาวเป็นสีเขียว น่ารักมากแม่ น่ารั เรามาดูกันว่าพี่พีจะทำน้องสีขาว ออกมาได้เป็นสีขาวหรือเปล่าพร้อมกันนะทุกคน และนาทีระทึกจัด อันนี้คือไม่ EP นี้ไม่มีการคุยกับพี่พีก่อน อะไรเลยนะทุกคน อันนี้คือสั่งมาแล้วก็เอามาถ่ายเองเลย ไม่ได้คุยกับพี่พีเรื่องสีเรื่องการลงอะไรนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน น้องเป็นสีขาว ขาวที่เป็นแบบขาวจริงๆอ่ะ เห็นปะ คือเป็นสีขาวที่เป็นขาวอ่ะ ไม่ใช่ขาวแบบขาวนวลๆหรือขาวแบบขาวเหลืองอ่ะ ไม่ใช่นะคะ เป็นสีขาวที่เป็นขาวเลย อลังการมาก แป๊บนึงนะแม่ คือเอาจริงๆสีขาวเนี้ยน่าไม่ค่อยเห็นคนทำสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าขาวส่วนใหญ่เวลาทำออกมาแล้วมันโดนเหงื่อเราหรือมันโดนแบบ มันสัมผัสกับอากาศอะบางทีมันจะกลายเป็นสีเหลืองน่าเลยไม่ค่อยเห็นคนทำพวกเนี้ยที่เป็นสีขาวเลยสักเท่าไหร่นะคะเฮ้ยสีขาวน่ารักจังเลยอะ สีขาวน่ารักมากเลยทุกคน ชอบความตาสีเขียวอะตากับจมูกน้องสีเขียวอะเห็นปะ น่ารักอะ ทุกคน น่าจะบอกอะไร ดูระทึกปะ ไม่มีอะไร คือจะบอกว่าเชื่อเลยใครที่สั่งซื้อไปนะคะ หรือว่าแบบเขาเรียกอะไรอะ สั่งจองไปแล้วได้น้องมาจริงๆอะทุกคนจะรู้เลยว่า เขาลงสีเองจริงๆเว้ย แล้วรายละเอียดทุกอย่างคือเป๊ะมากอะ เทียบให้ดูชัดๆ2ตัวนะคะ เห็นปะ ทุกคนคือมันจะมีความแบบ มันเป็นลิงจริงๆอะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บอกทุกคนไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับน้อง Wanonkiku ทั้ง2ตัวนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาบอกข่าวดีสำหรับทุกคนนะคะ จะบอกว่าข่าวดีไหมอ่ะ <laughs> ก็ต้องข่าวดีแหละเนาะ มันก็คือการสั่งจองล็อตต่อไปนะคะ ล็อตต่อไปที่พี่ๆจะทำนะคะ นั่นก็คือน้องครุฑกับน้องนาคนั่นเองนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ไปสั่งจองกันเนาะ เพราะว่างานเขาดีจริงๆอ่ะทุกคน แต่ว่า ล็อตนี้น่าบอกไว้ก่อนว่า มีแค่อย่างละนะทุกคนอย่างละ 50 ตัวเท่านั้นนะคะทั้งน้องครุฑแล้วก็น้องนาคนะคะมีแค่อย่างละ 50 ตัวซึ่งแล้วต่อไปเนี่ยจะมีแค่1สีเท่านั้นนะทุกคน จะมีแค่1สีครุฑก็จะเป็นสีนี้ ส่วนน้องนาคก็จะเป็นสีนี้ นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยส่วนใครที่สั่งจองไม่ทันนะคะก็เดี๋ยวค่อยเข้ามาติดตามในแฟนเพจเรากันแล้วกันเนาะ ส่วนใครที่อยากเข้าไปดูว่าพี่ๆเขาจะทำคอลเลกชันไหนออกมาอีกบ้างหรือว่าอยากสั่งจองล็อตหน้าๆต่อไปนะคะก็เดี๋ยวให้ ทีมงานนะคะทำชื่อเพจไม่ใช่ทำชื่อเพจเดี๋ยวให้ทีมงานเด้งชื่อเพจขึ้นมาให้ข้างล่างนี้เลยนะคะวันนี้น่าไปแล้วนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามหน้าไว้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจแล้วก็แชร์กันไปเยอะๆนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย